อยากให้พี่ปิ่มรีวิวกันแดดให้ดูสดๆหน่อยนะคะอันนี้คือกล้องสดหน้าสดนะคะ แล้วก็ มารีวิวกันหน้าร้านเลยนะคะ <laughs> มารีวิวกันหน้าร้านเลย เอ้าค่ะ ปาดไปค่ะ นี่นะคะกันแดดนาโนจ๊ะจ๋าของเรานะคะ ก็จะเกลี่ยง่ายประมาณนี้นะคะ สามารถที่จะคุมมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีรองพื้น นะคะ ไม่ต้องไปเปลืองนะคะ ไม่ต้องไปเปลืองเสียค่าอะไรนะ เสียเวลาซื้อรองพื้นเลยนะคะ ตลับเดียวจบค่ะ ห้าสิบเก้าบาทนะคะอ้าวเห็นไหม พอพอเราทาไปแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ น้องๆเขาว่าพี่ปิม แล้วมัน กันน้ำกันเหงื่อได้จริงไหม เสียงรถแล่นผ่านหน้าร้านแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดน้ำให้ดู อ่ะมา จริงไหมมาทามาลองกัน น้ำร้อนมาก <laughs> น้ำร้อนมากทุกคน เอารูปดูนะคะ เห็นไหม นะ นะ ไม่เป็นคราบนะคะ ลูบลูบไปก็ไม่เป็นคราบนะคะ เนียนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เช็ดออกสามารถที่จะทาทับได้เลยนะคะ ลองดูค่ะ ลองดู ไม่เชื่อลองดูนะจ๊ะ